สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ ค่ะ วันนี้มาพบกับไนท์กับคุณหมอนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ คุณหมอ พูดคุยกับท่าน MD
พี่หนุ่ม
ใช่ค่ะ
นั่นที
ค่ะ
วันนี้พี่หนุ่มไปไหนเนี่ย
<laughs>
ได้ข่าวว่า
ติด
ไป งานรับปริญญา ลูกชาย
ใช่ค่ะ
คน นี้อะไรสุดท้ายยัง
คนที่สอง
อ๋อคนที่สองแสดงความยินดีด้วยนะครับท่านเอ็มดีครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณด้วยค่ะ
ลูกรับปริญญาไปอีกคนหนึ่งแล้ว
<laughs> ค่ะ วันนี้คุณหมอ ไนท์มาเจอคุณหมอไนท์อะมีเรื่องที่จะแบบมาพูดคุยกับคุณหมอเรื่องที่ทำยังไงคะที่ไม่ให้ เราแก่ หรือว่าแก่ช้าลง
ถามหนึ่งด้วย
หนูก็ยังเข้าข้างตัวเองเนาะว่า
เอางี้ดีกว่าวันนี้เรามาคุยเรื่องสารตัวหนึ่งนะ
ยัง ค่ะคุณหมอ
สารเนี้ยจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสาร ต้านอนุมูลอิสระ ที่ ดีจะเรียกว่าดีที่สุดในโลกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ
จริงเหรอคะ
แต่ว่า ก็เกือบถ้าไม่ที่สุดก็เกือบที่สุดล่ะ นะ
อืมค่ะ
เพราะหนึ่ง มันแพง
จริงเหรอคะคุณหมอ
มันแพงมากเลย
อ๋อค่ะ
นะครับ แต่จริงๆอ่ะในธรรมชาติเนี่ยมันมีอยู่ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
อืม
คุณไนท์เคย ไปกินกุ้งเผาอ่ะ
อ่ะเคยค่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
ทานที่ไหนอร่อยอ่ะพาไปกินบ้าง จริงๆก็กุ้งพวกกุ้งเผากุ้ง
<laughs>
lobster
อืม
นะครับ พวก ปู
ค่ะ
นะ อะไรต่างๆปลาแซลมอน
อืม
รู้ไหมปลาแซลมอนเนี่ย ปลาแซลมอนเนี่ยถ้าสมมุติว่า ปลาแซลมอนเนี่ยถ้ามุดแพงๆเนี่ยมันต้องเป็น ปลามันต้องเนื้อสีอะไร
สี สีส้มไหมคะส้มแบบใสๆ
สีชมพู
ค่ะ
นะครับเนี่ย พวกเหล่านี้จริงๆเนี่ยมันมีไอสารตัวนี้อยู่เขาเรียกว่าไอตัวคาโรทีนอยด์
อ๋อ ก็จะมีในกุ้งเผา
คือไม่ใช่ในกุ้งเผาคืออะไรก็ตามที่มันออกสีส้มๆมา
ใน ค่ะ
นะครับก็ พวกสัตว์ทะเลพวกอะไรต่างๆจริงๆกุ้งเผามันกุ้งแม่น้ำนะ แต่ทีเนี้ย
ค่ะ
อะไรก็ตามที่พอนั่นแล้วเนี่ยมันออกเป็นสีส้ม นะครับมันก็จะมีไอสารพวกนี้อยู่
ค่ะ เยอะ
เยอะนะฮะ อย่างที่ผมพูดก็คืออย่างปลาแซลมอนเนี่ยนะ
ค่ะ
ปลาแซลมอนเนี่ยโดยปกติเนี่ยถ้ามันไม่ได้กิน ไอ เม็ดสีพวกนี้เข้าไปเนี่ยมันก็จะเนื้อมันก็จะเหมือน
อ๋อค่ะ
เนื้อสีขาว
ค่ะเป็นปลาปกติ
เป็นปลาปกติอะไรนะ
ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากว่าปลาแซลมอนเนี้ยมันไปกินไอสารตัวนี้เข้าไปเนี่ย
จริงเหรอคะคุณหมอ
มันก็เลยออกมาเนื้อเป็นสีชมพู
อ่ะ
นะฮะแต่ทีเนี้ย
ค่ะ
เวลาที่มัน คือเนื่องจากปลาแซลมอนเนี่ย มันว่ายทวนน้ำใช่ไหมเพราะมันต้องไปวางไข่ที่ต้นกำเนิดมัน
ค่ะ อืม
มันจะต้องว่ายทวนน้ำ
ให้กล้ามเนื้อแข็งแรง
อืด เข้าเพื่อมันต้องอืดเพื่อที่จะว่ายทวนน้ำขึ้นไปถึงต้นแม่น้ำ
ค่ะ
ทีนี้ในระหว่างทางเนี่ยเพื่อทำให้ ร่างกายมันอึดเนี่ยมันก็เลยกินไอสารพวกนี้เข้าไปซึ่งสารพวกนี้มันไปช่วยส่งเสริมทำให้ ลด เขาเรียกอะไรนะ ลดการอักเสบเพิ่มความสามารถในการที่จะ ลดการทำลายของเซลล์
อ
นะฮะ
ืม
จริงๆสารพวกนี้เป็นสารที่เขาเรียกว่า สารต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
ซึ่ง ยกตัวอย่างสารต้านอนุมูลอิสระที่เราเจอบ่อยๆ เช่นอะไรมั่ง
ใน ช่วยการต้านอนุมูลอิสระใช่ไหมคะพวกผักผลไม้
ใช่มันมีอะไรล่ะ
พวก
วิตามินซี
ค่ะ
ถ้าเทียบกับวิตามินซีเนี่ย ไอสารตัวนี้มันมี คุณสมบัติที่แรงกว่าวิตามินซีเนี่ยถึง 6,000 เท่า
อืม
แล้วถ้าเทียบกับวิตามินอี
ค่ะ
มันจะแรงกว่าวิตามินอีเนี่ย100 เท่า
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นสารที่ เรียกว่ามีคุณสมบัติที่ดีมาก นะครับในการที่จะช่วยปกป้องเซลล์ของเรานะ
ค่ะ
ทีนี้ อันเนี้ยสารเนี้ยมันช่วยอะไรได้บ้างสำหรับ เรา ถ้าเราทานเข้าไป
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คิดว่ามันช่วยอะไรมั่ง
ช่วยชะลอ
ชะลออะไรล่ะ
ความแก่ <laughs> คุณหมอ ตรงไปไหมคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย สารพวกนี้เวลาเราทานเข้าไปเนี่ยมันจะไป เนื่องจากว่า มันเข้าไปอยู่ในแทรกในเซลล์คือตัวเนี้ยมาเวลาดูดซึมเนี่ยมันจะดูดซึมไปพร้อมกับไอ้ ไขมัน
อืมค่ะ
นะฮะจริงๆเนี่ยเวลาทานเนี่ยทานพร้อมกับไขมันเนี่ยจะดี
แล้วถ้าเราทานไขมันเยอะๆมัน
ถ้าคือพูดง่ายๆก็คือ ทานพร้อมข้าว
ค่ะ
จะดีเพราะว่ามันดูดซึมได้
ได้ดีทำให้ดูดซึมได้ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้น ใช่นะทีเนี้ย พอมันเข้าไปเนี่ยมันก็จะไปตามทางน้ำเหลือง
อ๋อ
ท่อน้ำเหลืองนะมันก็ไปที่เซลล์นะพอมันไปที่เซลล์เนี่ยมันก็จะไป อยู่ที่ผนังเซลล์
ค่ะ
นะครับมันอยู่ที่ผนังเซลล์เนี่ยเนื่องจากผนังเซลล์เนี่ยมันประกอบด้วย เขาเรียกฟอสโฟไลปิดก็คือไขมันส่วนหนึ่งนะ ก็มันก็จะไปช่วย ป้องกัน ทำให้เซลล์เนี่ยได้รับการปกป้อง นะครับ
อืม
เซลล์ที่ได้รับการปกป้องจากไอสารตัวนี้ได้ดีเนี่ย ที่เราสนใจนะ
ค่ะ
จริงๆแล้วก็คือเซลล์พวก เซลล์ตา
อืม
เคยเห็นไหมว่าพอแก่ๆแล้วเนี่ย เราส่วนใหญ่เราก็มักมีปัญหาที่จะต้องไปผ่าตา เพราะว่าเป็นเรียกต้ออะไรนะต้อกระจก
ค่ะ
นะครับเป็นต้อกระจก
ผู้สูงวัย
หรือว่าเดี๋ยวนี้ จะมีบ่อยก็คือพวกเด็กๆที่ชอบเล่นนี่แหละ ไอ้ iPad อะไรเนี่ย มันจะมีแสงสีฟ้าเนี่ย มาเยอะ มันก็จะทำลายไอ้พวกเรตินา พวกจอประสาทตา การให้กินสารพวกนี้ก็จะดีจะช่วยปกป้องไอ้จอประสาทตาให้ จอประสาทตาไม่เสื่อม
อืม
นะครับ แล้วก็ ทำให้กล้ามเนื้อตาเนี่ยบางคนเนี่ยทำงานเยอะๆกล้ามเนื้อตามันล้า เนี่ยนะมันก็จะช่วย ทำให้กล้ามเนื้อตาเนี่ยมันไม่ล้านะครับ ก็ อันนี้คือยกตัวอย่างอย่างเรื่องของตานะ
ค่ะ
อันอื่นก็คือ เรื่องของการอักเสบการอักเสบต่างๆเนี่ยไม่ใช่แบบ การอักเสบที่เกิดจากการติดเชื้อนะหมายถึงว่าการอักเสบอื่นๆเช่น เวลาที่เรา ออกกำลังกายเยอะๆเนี่ย ไอ้ตัวพูดหลายครั้งแล้วเรื่องไอ้ไมโตคอนเดรียจำได้ป่ะไมโตคอนเดรียเนี่ยมันก็จะทำให้
ค่ะ
ไมโทคอนเดรียเนี่ยมันก็จะสร้างอนุมูลอิสระมาส่วนหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้ไอสารตัวนี้ ซึ่งเราเรียกว่าแอสตราแซนทีนเนี่ยมันก็จะไปจับ กับไอตัวอนุมูลอิสระ
ค่ะ
มันก็จะทำให้ไอตัวอนุมูลอิสระเนี่ยไม่ไปทำลายเซลล์ของเรา
อืม
มันก็ทำให้ เซลล์ของเราปลอดภัยนะครับ อีกอันหนึ่งที่สาวๆน่าจะชอบก็อย่างคุณ ไนท์น่าจะชอบก็คือ มันทำให้เซลล์ผิวเราเนี่ยอย่างเวลาเราออกแดด
ออร่า
ไม่เวลาเราออกแดด
ค่ะ
ไอแสงแดดดีอุลตราไวโอเลตเนี่ยมันก็ไม่ทำลายผิว
อืม
เพราะว่ามันมีสาร เหล่านี้มาช่วยล้อมเซลล์เอาไว้มันก็ทำให้ ไออุลตราไวโอเลตในแสงแดดเนี่ยมันทำลายเซลล์เรา ไม่ได้
ค่ะ
หรือทำได้น้อยลงเพราะนั้นเซลล์เราก็ถูกทำลายช้าลง ผิวเราก็ไม่เหี่ยว
ค่ะ อืมถ้างั้น
ต้องทานเยอะๆนะ
คุณหมอบอกได้ไหมคะสารตัวที่เรากำลังพูดกันนี่คือ
ก็เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วไงบอกว่ามันชื่อแอสตราแซนทีน
อืมค่ะ
นะครับก็อันนี้ก็ จริงๆแล้วมันก็มาจากไอ้ตัวที่เรียกว่า ต้นกำเนิดมันน่ะคืออย่างไอ้กุ้งหอยปูปลาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไปกินไอ้ตัวสาหร่าย
ค่ะ
อันนี้ก็คือตัวสาหร่ายสีแดง
อ๋อ ค่ะ
เข้าใจไหมตัวสาหร่ายสีแดงเนี่ยมันก็เป็นตัวที่สร้างไอ้เม็ดสีพวกนี้ขึ้นมา
หนูเคย
ไอ้พวกสัตว์พวกนี้ก็ไปกินมันก็เลยได้รับตัวเม็ดสีเข้ามาในตัวมัน
อืม
ก็เลยมาช่วยปกป้อง
ค่ะ แล้ว ถ้าปกติแล้วเนี่ยค่ะใน ธรรมดาแล้วต้องมีปริมาณในการทานไหมคะหรือว่า
คือปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าเป็นตัวเดียวๆเนี่ยเขาก็มักจะทานกันประมาณสัก4 ถึง 12 มิลลิกรัม
ค่ะ
แล้วแต่นะฮะ ก็4 มิลลิกรัมขึ้นไปนะแต่ทีเนี้ยก็บางทีเนี่ยถ้าเราทาน แบ่งทานก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยแล้วแต่ว่าเราจะมีแหล่ง จากที่ไหนก็ขึ้นอยู่กับเราเพราะว่าบางที โดยปกติเนี่ยต่อปีนะ
ค่ะ
ที่คนเราจะรับจากธรรมชาติยกตัวอย่างอย่างเราไปกินปลาแซลมอนเราไปกิน กุ้ง lobster เราไปกินปูเราไปกินอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ได้รับมัน อยู่แล้วด้วย
ค่ะ
นะครับ
อันนี้เราก็คือเหมือนทานเสริมเข้าไปให้
ก็ทานเสริมเข้าไป
ค่ะ
นะเพราะบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ทานเนื้อสัตว์ไม่ทานอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
ก็เลยอันเนี้ยก็สมมติว่า ทานจากอาหารเสริมเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับเป็น มังสวิรัติเพราะว่ามันมาจากสาหร่าย
ค่ะเพราะว่าบางคนแพ้กุ้งแพ้ปู
บางคนแล้วแต่ เนี้ยเป็นสารซึ่ง เรียกว่ามีประโยชน์ กับในการปกป้องร่างกายแล้วจริงๆแล้วเนี่ยราคามันเนี่ยไม่ใช่ถูกนะครับในการที่จะเอามาใส่ใน เป็นอาหารเสริมหรือเป็นอะไรเนี่ยค่อนข้างราคาค่อนข้างสูง
ค่ะผลิตภัณฑ์ ถ้ามีอยู่ใน ผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนก็คือว่าชิ้นนั้นเลย
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจทีเดียว
ค่ะ
อย่างจริงๆอ่ะ เราไม่ต้องรอให้มันแบบโอ้ยตาเบลอแล้วค่อยมาทาน <laughs> หรือว่า
มีนะคะบางอันแบบว่า
หรือว่าเหี่ยวแล้วค่อยมา
ตื่นเช้ามานี่แบบตามัวมัวนี่คือ
ใช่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 ครับ
ใช่ไหมคะ อืม
มันก็เป็นส่วนหนึ่งไง
บางคนหนูว่าแบบ การใช้ดวงตาทำงานมากๆนะคะมันอ่อน่ล้าแล้ว
ใช
อันเนี้ยมันถ้าเราทานพวกเนี้ยเข้าไปมันจะเสริมให้
สภาพ
ค่ะ
ของลูกตาทำงานได้ดีขึ้น นะครับ การทำงานของสายตาอะไรต่างๆดีขึ้น บางทีแทนที่จะใส่แว่นเร็วขึ้นก็ใส่แว่นช้าลงอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วยังช่วยเรื่องอื่นอีกไหมคะสารตัวเนี้ยค่ะ
ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการอักเสบนะฮะที่บอกมา การอักเสบต่างๆในร่างกายอย่างเช่น คนที่มีปัญหาอย่างเรื่องข้อเข่าเสื่อมมันก็มีการอักเสบเกิดขึ้น
อืม ค่ะผู้สูงวัยส่วนใหญ่
ใช่มันก็ช่วยทำให้การอักเสบนั้นลดลงได้นะครับ
เขาช่วยได้ด้วย แล้วเราควรจะทานยังไงคะคุณหมอ
ก็เหมือนกันฮะก็4 มิลลิกรัมถึง12 มิลลิกรัมต่อวัน
ต่อวันนะคะอืมค่ะแล้ว แบบเนี้ยค่ะเรา ถ้าเราแบบว่าแต่ถ้าทานในปริมาณเยอะก็ไม่ได้มีมา มีผลไหมคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี้ยนะ คือ อนุมูลอิสระอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ ทุกอย่างมันควรจะอยู่ในสมดุล
ค่ะ
คือไม่ใช่ว่า มากไปหรือไม่ใช่มันน้อยเกินไป มันควรจะอยู่ในระดับพอดีพอดี บางครั้งเนี่ยถ้าเราไป ทานไอ้พวก ไอ้ตัวต้านอนุมูลอิสระมากเกินไปมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะ
อืม
เพราะบางทีเนี่ย ไอ้ อนุมูลอิสระเนี่ยบางครั้งมันก็ช่วยในการที่จะทำให้เส้นเลือดบางแห่งขยายตัวจะเห็นว่าอย่างผิวเนี่ย
ค่ะ
บางทีถ้าสมมติว่ามันมีการอักเสบเนี่ยคุณจะเห็นผิวมันแดงใช่ไหม
อ่ะใช่
มันแปลว่าอะไร แปลว่ามีเส้นเลือดขยายตัว ถูกไหม
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้น บางตำแหน่งที่เส้นเลือดขยายตัวเนี่ยถ้าคุณทานไอยาไอตัวต้าน อนุมูลอิสระเยอะๆไม่ไปทำให้หดตัวก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ
ซึ่งการทำให้หดตัวเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ความดันขึ้นอาจจะทำให้ เลือดไปเลี้ยงตำแหน่งนั้นได้มีดี
ไม่ดี
แต่ว่าถ้ามุดเท้าให้ไปมันก็เกิดการอักเสบยกตัวอย่างอย่างสมองเนี่ยถ้ามันเกิดการอักเสบบ่อยๆมันก็เกิดการเสื่อม ของเส้นประสาทเซลล์ประสาท
อืม ค่ะ
เซลล์ประสาทถูกทำลายเยอะๆก็เป็นอัลไซเมอร์เป็นพาร์กินสันแต่ถ้าเราทานในพวกนี้ไว้เนี่ยมันก็ช่วยป้องกันในการที่จะทำให้เกิดการทำลายของเซลล์ประสาท
อืม
ได้
ดีเลยนะคะ
จริงๆมันป้องกันได้หลายอย่างนะ
พอฟังแล้วนี่โอ้
น่าสนใจนะ
ใช่ค่ะคุณหมอ
ผมยังสนใจเลย
เพราะว่าเราไม่รู้เนาะในร่างกายส่วนต่างๆเราก็ไม่รู้ว่ามันมีการอักเสบตรงไหน
ใช่เหมือนคุณเนี่ยอยู่ดีๆก็ไปปีนต้นทุเรียนแล้วหล่นตุ๊บลงมาให้มันอักเสบเล่นใช่อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้นะหนูบอกได้เลยว่าหนูกลัวเลยค่ะกลัวว่าผลระยะยาวค่ะเพราะว่า คุณหมอเขาบอกมาแล้วว่าตอนนี้ค่ะมันไม่ได้มีหักเพิ่มแต่ในอนาคตเราไม่แน่เราก็ไม่รู้ว่า กระดูกในร่างกายส่วนไหนมันจะเสื่อมนะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย การที่คุณตกต้นไม้เนี่ย ไอ้กระดูกที่ต่อเนี่ย มันอาจจะทำให้ผิดรูป
ใช่ค่ะคุณหมอ
การผิด รูปเนี่ยมันสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นพอมันผิดรูปเนี่ยแนวแรงเนี่ยมันก็ ผิดไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อที่มันดึงรั้งไอ้กระดูก ยกตัวอย่างอย่างกระดูกสันหลังเนี่ย ที่มันดึงอยู่มันอาจจะต้องดึงเพิ่มขึ้น มันก็เลยทำให้ มีปัญหาเรื่องของการปวด
อ่ะใช่
อยู่ตลอดเวลาได้
เพราะว่าเวลาการนั่งการเดินการแม้กระทั่งนอนทุกวันเนี้ยค่ะมันรู้สึกว่ากล้ามเนื้อของเราค่ะมันเก่ง แล้วเราก็คือเหมือนเราไม่มั่นใจอีกคือพอมันเกิดตรงนั้นมาเหมือนเราไม่มั่นใจเลยว่า
ก็คิดดูขนาดยังไม่ได้หักยังไม่ได้แตกยังตกต้นไม้ได้
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าตกไปแล้วเนี่ยไอ้กล้ามเนื้อมันยิ่งทำงานได้ไม่ดีมันจะยิ่งตกซ้ำเนี่ยเพราะนั้นอย่าไปปีนอีกนะ
ค่ะคุณหมออ่ะแล้วก็ ในสารตัวเนี้ยค่ะที่คุณหมอบอก astaxanthin เนี่ยค่ะมีประโยชน์ด้านไหนอีกคะคุณหมอ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็อย่างที่บอกนะฮะมันเป็นตัวปกป้องให้ความเสื่อม คือ อะไร ที่มันจะเสื่อมได้เร็วก็ทำให้เสื่อมช้าลงพูดจริงๆอ่ะในที่เขาบอกว่า ไอ้พวกที่เขาตอนนี้เขากำลังนิยมกัน anti aging ทำให้
อ่า
แก่ช้าลงทำให้อะไรเนี่ยก็คือสารตัวนี้แหละ
อืม
นะครับแต่มันเป็นอยู่เขาเรียกคือจริงๆแล้วสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมันจะมี อยู่ในเขาเรียกว่า เฟสที่เป็นเฟสไขมันกับเฟสที่เป็นน้ำคือพวกที่อยู่ในกลุ่ม
ค่ะ
ที่ชอบไขมันพวกที่ชอบ น้ำ
ค่ะ
อย่างวิตามินซีเนี่ย หรือว่าพวกอะไรนะ ไอ้เบอร์รี่ทั้งหลายอะไรเนี่ยมันเป็นพวก antioxidant ที่อยู่ใน
ค่ะ ออกซิแดน
phase ของน้ำ
อืม
แต่ว่าถ้ามุติว่าพวกวิตามินอี พวก astaxanthin พวกอะไรพวกนี้มันจะเป็น phase ที่อยู่ในไขมัน
ค่ะ
เพราะนั้นอันเนี้ยก็แล้วแต่ว่า เอา โอ้ แค่เล่าถึง phase แค่นี้ น้องใน
ไปหมดเลยค่ะ
ทำพังหมดเลย
ขอโทษด้วยนะคะ
ก็เนี่ยครับก็คือเฟสน้ำกับเฟสไขมันก็แล้วแต่ว่า เราจะใช้ไอ้ตัว antioxidant ที่มันอยู่ในสภาวะใด
ค่ะ
นะจริงๆ astaxanthin เนี่ยมันช่วยเกี่ยวเรื่องของภูมิต้านทานด้วย
อืม
นะครับทำให้ภูมิต้านทานเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับจริงจริงก็ใช้จับยกตัวอย่างอย่างเช่น ไอ้ไวรัสต่างๆเนี่ย
ค่ะค่ะ
ก็คือมันไปช่วยลดพวกการอักเสบก็คืออย่างไอ้โควิดเนี่ย มันไปจับกับเซลล์ของปอด เสร็จแล้วมันก็กระตุ้นพวกสารที่เรียกว่า interleukin
อืม
ต่างๆ interleukin 6 interleukin ต่างๆที่ทำให้เกิดการอักเสบ
ค่ะ
ไอ สาร astaxanthin เนี่ยมันก็ไปบล็อกไอ้พวก interleukin พวกนี้ไม่ให้มันเกิด เพราะนั้นโอกาสที่ถ้าสมมติว่า ทานไอ astaxanthin เนี้ย ในช่วงที่เป็นโควิด
ค่ะ
ก็ ค่อนข้างจะสบายใจได้ว่า โอกาสที่จะเป็นหนัก มันก็จะเป็นน้อยลงอะไรอย่างนี้
น้อยลง ค่ะ ตอนนี้เลยคุณหมอไข้หวัด
ไข้หวัดนี่นะและแจ่มเลย
สายพันธุ์ต่างๆนี้เลยค่ะคุณหมอตอนนี้เยอะ
กินก่อนนะไม่ใช่แบบ
เป็น
เป็นร้อยมากิน
ได้ไหมคะคุณหมอ
ได้ครับ
อ่า
เพราะว่าการติดเชื้อไวรัสเนี่ยมันก็จะเป็นขบวนการเดียวกันหมดแหละ
ค่ะ
ก็คือ ไวรัสเนี่ยมันก็จะไปจับไอ้พวก เขาเรียกว่า เซลล์ของเราเนี่ย เป็นตัวประกันแล้วก็ทำให้ เขาเรียกอะไร อุปกรณ์ในเซลล์ต่างๆเนี่ยเอามาใช้เนี่ยเพิ่ม จำนวน ตัวเชื้อไวรัส
อืม
ซึ่งไอตัว astaxanthin เนี่ยก็จะเป็นตัวต้าน
ค่ะ
ไอสิ่งเหล่านี้ แต่กินก่อนนะไม่ใช่เป็นแล้วค่อยกินนะ
คนส่วนใหญ่จะเป็นก่อนแล้วค่อยกินค่ะ
อันนั้น ก็ช่วยไม่ได้
ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยการที่คุณทานก่อนมันก็จะทำให้ภูมิต้านทานคุณดีขึ้น แถมดีไม่ดีถ้ามุดมีการติดเชื้อเนี่ยการติดเชื้อก็จะไม่ค่อยรุนแรง
อืม
ไม่ว่าจะเชื้ออะไรนะ
อันนี้คือ ค่ะ
อันนี้พูด
อันนี้คือผลดีโดยตรงเลยนะคะ
ผลดีโดยตรงครับ
ค่ะดีเลย
ก็อย่างที่บอกไงเหมือนกับแบบ ถ้าต้องใช้สายตาเยอะใช้ดูจอเยอะๆ
ค่ะ
ใช้ดูไอ้ iPad เยอะๆนั่
ใช่ทำงานเยอะ หน้าจอคอม
งเล่นโทรศัพท์เยอะๆเนี่ย กินมาเหอะ
อืม
จะได้เป็นตัวช่วยให้ทำไม่ให้ สายตาเสื่อมไม่ทำให้ ผิวเสื่อม ทำไม่ให้อะไรเสื่อมทั้งหลายเสื่อม
ค่ะ
แต่ว่าคงไม่ช่วยอย่างหนึ่งเสื่อม คือ คงไม่ได้ช่วยทำให้สมรรถทางเพศ ไม่เสื่อม
อันนี้คุณหมอ
อันนี้ตัวใครตัวมัน
อันนี้คุณหมอพูดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
เนอะใช
นะคะค่ะ
่
ก็มีอยู่ใน อันนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ ค่ะ อันนี้อาทิตย์นี้เราก็มาพูดถึง เสริมอี
อีกตัวหนึ่งก็อีกมุมหนึ่งนะครับ
กตัวหนึ่ง ใช่ค่ะในอาทิตย์ต่อๆไปเราก็จะ เสริมนะคะ
เล่าเรื่องตัวอื่นๆมั่ง
ใช่ค่ะคุณหมอ
นะ
ค่ะและ ค่ะคุณหมอ
อันนี้เสริมความชุ่มชื้น
ก่อนไลฟ์นี่ก็ เสริมความ fresh นะคะ
ใช่
ค่ะ
โอเคก็ สำหรับตัว astaxanthin เนี่ยอันนี้ก็ฝาก คุณนายไว้นะครับ
ได้ค่ะคุณหมอ
เดี๋ยว ผมต้อง ไปทำงานต่อแล้วเดี๋ยวคุณนายว่าต่อนะ
ได้ค่ะคุณหมอขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ